พี่น้องหลังจากปล่อยกินญ้าบรรยากาศคอยคำลงแรงคือถึงซี่แล้วกรได้เวลาต้อนเขาคอกเขารักแล้วในเวลาเอาเขาคอกเขารักแล้วพี่น้องบัดตอนไล่เมื่อนี่ผัดเขี่ยกินได้พี่น้อง่อยังเมื่อได้ไล่เมื่อไล่ออกประตูนี่ใบยังออกยังอยากกินอย หู้ว่าเฮาอยากพาเมือละเขี่ยวคุ้มกินให้ออกประตูกระบอกออกรอถ่าเพื่อนก่อนน้อยนึงออกำลังคุ้มกินอยู่มาเลี้ยงงัวก็ได้บรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศอีกแนวหนึ่งเนาะพี่น้องขึ้นฮอดตอนยังน้อยตอนพ่อแม่เพื่อนบอกให้ไปเลี้ยงงวัวเลี้ยงควายกถือว่าขีข้านสุดในช่วงนั้นเนาะ นี่แต่อยากเล่นอย่างเดียวแต่ว่ามาฮอดน,นี่เพิ่นบม่ได้บอกให้เลี้ยงแต่ว่าเลี้ยงเองเนาะในเวลาที่ว่ามาเลี้ยงคือจังซี่ก็คิดเห็นอาชีิตตอนยังน้อยอตอนที่เขาอาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวเลี้ยงควายขี่ควายกินหญ้าแถวคนาเนาะคือว่าเป็นเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่ว่าบ่บต้องได้คืดอยังหลายเนาะ ก็ค right ือเฮ็ดเวียกแล้วแต่ละมือก็คือว่าแล้วเนาะบรต้องได้แบกหาภาละอียงแต่ว่ามาหอดจุดนี้ถือว่าเฮาได้แบกหาภะหลายอันหลายแนวเนาะเทิงวาสิเลียงคือเก่าแต่ว่าบรรยากาศอา่ตะตอนยังน้อยก็คือว่าบ่กคือเก่าและช่วงนี้เนาะก็คือว่าเฮากะใหญ่เลยว่าภาระก็ต้องได้หาหลายขึ้นอีก แต่ว่าการยังได้หวนคืขึ้นวิถีชีวิตอันเกา่าหรือว่าต้นกำเนิดอันเกา่าเนาะที่พ่อแม่เพื่นได้พาเห็ดพาสาางตะก,กี้กระเสือเนี่ยว่าหลายๆคนกัาจากจุดเริ่มต้นของของของการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่แหละเนาะอ่าหลายๆคนก็ะสาเร็จสําเร็จที่บอนใดก็คืออ่าพ่อแม่ได้ขายงัวขายควายเนาะลงทุนให้ลูกเต้าไปหามไปเฮียน จนได้ดีเนาะได้ดีมาฮอดซูเม,มอร์นี่กับบางบางบางคนกับเริ่มต้นจากจุดตรงนี้เนาะจุดจุดนี้ก็คือขับพระเจ้ากค็คขึ้นกันเนาะจุดเริ่มต้นก็คือจากจากงัวจากควายเนาะที่ว่าเป็นต้นทึนเนาะมาฮอดมือนี่ก็ถือว่าได้กลับมาเลี้ยงอีกกับเป็นครบซุกอีกอันนึงนางคาบซุกอีกอันหนึ่งของคนเลี้ยงงัวถึงว่ามันจะ บหลงหลายแต่ว่าเวลาเสียเขาเบิ้งเขามาเลงงัวเลงควายก็ทือว่าเขามีความสุขเนาะมีความสุขแบบสบายใจไม่ต้องขึ้นย่างหลายเนาะแต่ว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่สั้นๆช่วงเวลาที่สั้นๆแต่ว่าการย่งดีที่ว่าเขามีโมเมนต์มุมหนึ่งเนาะที่ว่าได้ผ่อนคลายเนาะจากการเหตดเรียกเมื่อยแลก็มาผ่อนคลายในการใส่วิธีชีวิตแบบแบบบ้านๆคือจังซี่นะ ที่ว่าเขาเคยได้สัมผัสมาก,ก่อนเนาะเตรียมสิไล่งัวเมื่อเขาคอกเมื่อเขาคอกอันนี้เป็นคอกงวัวได้แบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เฉพาะตัวที่เกิดลูกใหม่มนได้ เอาเขาไว้อยู่ล็อกหนึ่งอันนี้แม่นโตที่ถือถือผ้าเนาะเตียงที่เกิดลูกแม่นได้แงกออกมาไว้ขอกหนึ่งต่างหากเพื่อติดตามเพราะว่าโบโบหูว่าเพิ่นถือเซิงตอนไหนเนาะเลยโบหูติดตามโบหูไล่ว่าเพื่อจะเกิดตอนไหนเนาะอันนี้ถึงแงกมาไว้เพื่อ,อติดตามยามกลางคืนเลยแม่นได้ติดตามเมืองเพิ่น และบรรดาตัวที่เหลือเขาก็จะปล่อยไว้ในขอกโอกไงคือเน,น,นี่ยน,น,นี่เนาะโอกไงคือเนี่ยนี่เพื่อเพิ่นให้เพิ่นได้อยู่แบบสบายเนาะในช่วงฤดูฝนก็ถือว่าบางบอนก็เปียกเนาะแล้วก็มีคอกเฉพาะอีกอยู่ทางในพุ้นเนาะมันเปียกก็ถือว่าปล่อยออกมาอยู่คอกอยู่นอกนี่อ่ในการอยู่ก็ถือว่าให้เพ้่นอยู่แบบสบายไดและก็ ตัวสุดท้ายเนาะเมนเด่เสียบไฟเสียบไฟไายุงให้เพื่อนเสียบไฟไายุงให้เที่ยวธารกิจในแต่ละมือกัสีประมาณนี้เนาะกัสีประมาณนี้หลัจากสำเร็จเอางวาเขาเคาะก็ถือว่าไปเห็ดเวียกเบียอื่นเนาะ